เฮ้ยเราตอนนี้เราเชียร์พี่หนูนานะ จริง ผมเข้าข้างพี่หนูนาเลยนะ เออ
เรื่องของมึง
สีก็เอาคนนั้นคนนี้ขึ้นไปแขวน
มึงก็เอาคือมา มึงไม่มาตอแหลมึงอย่ามาพูดเลยอีสัตว์มึงอย่ามาพูดเลย
ออนไลน์ทำเหมือนกันทุก
เอาเรื่องของมึงก่อน
สีก็เอาคลิปคนนั้นคนนี้ไปเปิด
เอาเรื่องของมึงให้จบก่อนอีสัตว์นะ
กูเชียร์กูเชียร์กูเชียร์พี่หนูนาเว้ยเฮ้ยไอ้กูอยู่ฝั่งพี่หนูนาเว้ย อ่ากูเชียร์กูเชียร์
เรื่องของมึง
สีก็เอาคนนั้นคนนี้ขึ้นไปแขวน
มึงก็เอาคือมา มึงไม่มาตอแหลมึงอย่ามาพูดเลย
ถูกต้องถูกต้อง
สัตว์มึงอย่ามาพูดเลย
มึงอย่ามาตอแหล
ออนไลน์ทำเหมือนกันทุก
เอาเรื่องของมึงก่อน
นั่นแหละนั่นแหละ
คนนั้นคนนี้ไปเปิด
อ่ะ
เอาเรื่องของมึงให้จบก่อนอีสัตว์
ถูกต้องที่สุดโอ้ยถูกตับกูหัก
นะ
ด่ามันโหลด ซุ่มบ่มีสมองนี่ ซุ่มหัวขี่เลื่อยสิแตกแต่หยานั่นสัว มันมีหัวไว้ตั้งบ้านได้ซื้อตีนะกูเริ่มสูนะกูมีอารมณ์อยู่ด้วยนี่ อ่ามาเลยกูได้ตุกต่อให้เลยสิบคนเลยกูต่อให้สิบคนเลย อีหลี สิบต่อหนึ่งกูชิวๆมากเลย สิบต่อหนึ่งกูบอกให้กูชิวมากเลยกูจะบอกให้มาเลยอ้อมข้างอ้อมแอวกูนี่มาเลยกูไม่ได้สนใจสักเม็ดหนึ่ง อ่ากูต่อให้เลยสิบต่อหนึ่ง <laughs> แต่ แต่จะอย่านะเอออย่าฟ้องกูดิกันฟ้องกูกูบ่มักเลยกูก็เซ็งคือกันแหละวะแม่งกูด่าขึ้นแม่งฟ้องกูแม่สู เออ อันสมมติ มึงด่ากูมึงด่า เอาแน่จริงอย่าฟ้องกูดิ แน่จริงอย่าฟ้องกูสิ เออ กระจอก อ่า
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนไปฟังไปฟังพี่หนูนา เขาด่ากับใครไม่รู้ เออ ด่า ผู้หนึ่งก็ด่าเก่งๆเยอรมันนี่ด่าเก่งนะจะบอกให้นะเออแต่ไปด่ากับคนที่มันหูตึงไม่สู เอี้ยอะไรก็หูตึงแม่มันฟัง โคตรฮาเลยเปิดไลฟ์สดด่ากันนี่มันสะใจดีนะ เออ โอ้ย ถ้าเซ็น เอ็ม โอ ยู นะถ้าเซ็นเอกสารบอกว่าห้ามฟ้องกันนี่มา กูผู้นึงล่ะสิมา เออเซ็นเอกสารกันเลย เอาจริงๆ ถ้าเซ็นเอกสารแล้วว่าด่าในไลฟ์สดนี่แหละแต่ห้ามฟ้องกัน เออทำสัญญาไปเลยมาเลย อีหลีกูสิได้แต่ปีนเลยล่ะ คันเซ็นเอกสารมานะห้ามฟ้องกันนี่นะ อย่าทำเหมือนคนนั้นนะอย่าทำเหมือนผู้หญิงคนนั้นนะ เออบอกว่าให้มาด่ากันแล้วกูด่าไปฟ้องกูเลยแม่งได้สามคดีเลยกู <laughs> กูอยากเจอแบบว่า อยากเจอแบบว่าแบบ คืออยากเจอแบบว่าเออ คือคือด่ากันแล้วไม่ฟ้องกันเนี่ยมากูมาคักเลยนี่ อ่า อีหลี ถ้าเกิดว่าเอาก็เซ็นเอกสารส่งให้กันเลย บอกว่า ด่ากัน ถ้าด่านี่ห้ามฟ้อง เออใครฟ้องหมา ด่าบ่สู่แม่งไปฟ้องบ่ได้ดิ อีหลี ถ้าทำได้อย่างนั้นนะมึงมาเซ็นเซ็นมาเลยเออบักได้อยากอยากด่ากับกูนี่มา กูสิได้แต่ปีนเลยซุมฮีนี่ ไอ้อีหลี เออ เราเชียร์หนูนาอยู่แล้วเราเนี่ยเรามันเชียร์หนูนาอยู่แล้ว ซุมหามันบอกบ่รู้เรื่องไม่สู่ เออ คนพวกนั้นมันคุยไม่รู้เรื่องหรอก เออมันคุยไม่รู้เรื่อง เออ <laughs> อ่ะจริงๆ ไอ้คนพวกนั้นมันคุยไม่รู้เรื่อง มันไม่ได้ค่อยได้กินข้าวไงมันแดกหญ้าเป็นอาหารมันจะคุยรู้เรื่องเหรอผมจริงใจลึกๆผมก็สงสารพี่หนูนาอยู่นะไปไปไป ไปด่ากับพวกพวกไม่มีสมองอ่ะ เออสมองกุ้งกวงเนี่ย มัน มัน คือไปด่าไอ้คนพวกพวกหาไม่มีสมองอ่ะใช่ไหมคุณนาค ด่ากับซุปเปอร์บี้สมองอ่ะ เอาไปจะพิมพ์เลยที อ่านะครับขอแสดงความยินดีนะครับผมโอ้โห ยินดีต้อนรับนะครับปาลาครับ ปาลาเข้ามาในช่องกูได้แล้วครับผม <laughs> ว่าแม่นจะ อ่านะครับปาลากลับมาได้แล้วครับผมเย้ เจ้าไป มุดหัวอยู่ไหนมานี่ โอ้โหปาลาพิมพ์ได้แล้วครับผม <laughs> สติกเกอร์เลย สติกเกอร์มาเลย <laughs> มันไม่มีมันไม่ได้ล็อกไว้ล็อกเบยหรอก แต่ไม่รู้เหมือนกัน มืออาจจะไปโดนประหลักมือมือมือผมเนี่ยอาจจะไปโดนผมเนี่ยเห็นไหมผมผมก็ใช้มือเลื่อนไปเลื่อนมามืออาจมืออาจจะไปโดน เออ ดีเหมือนกันจะได้เอ่อบล็อกปลักไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เนี่ยมือผมมันก็เลื่อนไปเลื่อนมานี่แหละมันก็เลื่อนมันก็มันจะโดนอาจจะโดน เออ แต่ถ้าแบบ แต่ถ้าแบบว่าแบบ เออใครใครอยากจะฉะกับบักไหลนะแบบว่า เซ็นเอกสารมาเลยห้ามฟ้องกันนะใครฟ้องหมานะเออ เอาเลยนะ ชอบเลยจริง ใครอยากจะด่ากับบักไหลมา โว้ยสวนสัตว์อยู่ในปากกูนี่แห้งหลายสู เออ แต่ต้องเซ็นเอกสารก่อนนะต้องเซ็นเอกสารก่อนนะว่าอย่าฟ้องกูนะ เออขันกูด่าพิตาพิไตสูดี เออ ถ้าเกิดว่าด่าพิตาพิไตนี่อย่าอย่าฟ้องกูนะ เออ ไม่เหมือนคนนั้นนะคนนั้นแม่งฟาดกูสามคดีเลยนะ <laughs> ตอนนั้นตอนนั้น ศาลชั้นต้นตัดสินมามากูเป็น YouTube เต็มที่แล้วกูสิด่ามึงมามาด่ากันเฮามาด่ากันด่าบ่สู่แม่งฟ้องเสยไม่สู่ อืมเอียหนึ่งฟ้อง เออฟ้องผู้ขาเสยเหลียว หักเป็นเด็กสัน อ่ะ แต่ทีนี้ นั่น พอพอเข้ามาได้นะปลักนะเอาใหญ่พิมพ์ใหญ่ ปัดโธเดี๋ยว วันนี้มีมีภารกิจ <coughs> วันนี้มีภารกิจจะไป เอ่อต้องไปกดตังค์มาให้พระอาจารย์แล้วก็ผมก็จะปริ้น ปริ้นเอกสาร สามแผ่นสี่แผ่น มาชี้แล้วก็ไปเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านที่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญด้วย นะครับ ก็ให้ให้ให้ลงรายชื่อ ให้ให้ลงรายชื่อนั่นแหละ แล้วก็ จะไปเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้เขาเขาเขาจะเทคานหรือเปล่า เขาจะเทคานหรือเปล่า รอดูก่อน พี่รถพี่รถต้อง ดูแล ช่วยแม่ด้วยนะเพราะว่าผมปล่อยเพจออกมาสามสี่ สามร้อยสี่ร้อยคนนะสามร้อยสี่ร้อยที่บล็อก ไม่รู้อีโนอีเน่นั่นนะ มีแต่ตัวจันไรทั้งนั้นนั่น <laughs> มีแต่ตัวจันไรทั้งนั้นที่ปลดปลดบล็อกมาเนี่ยมีแต่บักจันไรจังไรทั้งนั้นเลย เออ ทีนี้เนี่ย เออ เอาจริงๆ คุณน่าคือ ก็เซ็นเอกสารมาห้ามฟ้องกันนี่ เอาไหมล่ะ ตัวไหนเจ๋งๆว่ามา เออตัวไหนอยากอยากท้าดวลสงครามน้ำลายว่ามาเลย เอาจริงๆ แต่ด่าบนสูจะเครียดเด้ ถ้าด่าไม่สู้บักไหลนี่ อย่าโกรธกันนะ เออ เอาอีหลี แน่จริงว่ามาเลยนี่ <laughs> ใจใจใจหน่อยใจใจหน่อย ไอ้เลยนะไอ้นั่นไอ้ขายขายกางเกงอะไรนั่นสิบตัวพันนั่นน่ะมาเซ็นเอกสารมานี่โพสเนี่ยเลยโพสเลยว่า เออด่ากับกูแล้วจะห้ามฟ้องกูนะเออ <laughs> กูจะใส่ขี่มึงเลยเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมึงเจอ ตอนนี้ตอนนี้เราเชียร์เราเชียร์พี่หนูนาก่อน ตอนนี้เราเชียร์เรา อยู่เยอรมันตอนนี้มันกี่โมงแล้วนี่ เฮ้ยเราตอนนี้เราเชียร์พี่หนูนานะ จริง ผมเข้าข้างพี่หนูนาเลยนะ เออ
เรื่องของมึง
สีก็เอาคนนั้นคนนี้ขึ้นไปแขวน
มึงก็เอาคือมา มึงไม่มาตอแหลมึงอย่ามาพูดเลยอีสัตว์
ทำเหมือนกัน
มึงอย่ามาพูดเลย
ออนไลน์ทำเหมือนกันทุก
เอาเรื่องของมึงก่อน
จันสีก็เอาคลิปคนนั้นคนนี้ไปเปิด
เอาเรื่องของมึงให้จบก่อนอีสัตว์ นะ
กูเชียร์กูเชียร์กูเชียร์พี่หนูนาเว้ยเฮ้ยไอ้กูอยู่ฝั่งพี่หนูนาเว้ยอ่ากูเชียร์กูเชียร์
เรื่องของมึง
สีก็เอาคนนั้นคนนี้ขึ้นไปแขวน
มึงก็เอาคือมา มึงไม่มาตอแหลมึงอย่ามาพูดเลย
ถูกต้องถูกต้อง
สัตว์ มึงอย่ามาพูดเลย
มึงอย่ามาตอแหล
ออนไลน์ทำเหมือนกันทุก
เอาเรื่องของมึงก่อน
นั่นแหละนั่นแหละ
คนนั้นคนนี้ไปเปิด
เอาเรื่องของมึงให้จบก่อนอีสัตว์
อ่า ถูกต้องที่สุดโอ้ยถูกตับกูหัก
นะ
ด่ามันโลด ซุมบ่มีสมองนี่ ซุมหัวขี้เลื่อยสิแตกแต่หญ้านั่นสัว มันมีหัวไว้ตั้งบ้านได้ซื้อตีนะกูเริ่มสูนะกูมีอารมณ์อยู่ได้นี่ อ่ามาเลยกูเลยตุกต่อให้เลยสิบคนเลยกูต่อให้สิบคนเลย อีหลี สิบต่อหนึ่งกูชิวๆมากเลย สิบต่อหนึ่งกูบอกให้กูชิวมากเลยกูจะบอกให้มาเลยอ้อมข้างอ้อมแอวกูนี่มาเลยกูไม่ได้สนใจสักเม็ดหนึ่ง อ่ากูต่อให้เลยสิบต่อหนึ่ง <laughs> แต่ แต่จะอย่านะเอออย่าฟ้องกูดิกันฟ้องกูกูบ่มักเลยกูก็เซ็งคือกันแหละวะแม่งกูด่าขึ้นแม่งฟ้องกูแม่สู เออ ไอ้สมัยมึงมึงด่ากูมึงด่า เอาแน่จริงอย่าฟ้องกูดิ แน่จริงอย่าฟ้องกูสิ เออ กระจอก อ่า อยากอยากอ๋อทำสงครามน้ำลายเหรอมาเลยแต่ถ้าด่าด่าด่าไม่สู้ห้ามฟ้องกันสิ อ่า กูจะด่าให้แตกปีนเลยสุมูหีน ไม่เนาะ กูเชียร์หนูนากูเชียร์กูเชียร์ ยังกะสร้าง กูเชียร์เล่าล่ะโอ้ยเล่าคักเล่าแน่ขึ้นอย่างนี้สัว อ่า ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พูดพูดได้อยู่เราอยู่เทียงนาแต่ไปไลฟ์สดอยู่วัดไม่ได้นะ ไลฟ์สดอยู่วัดเราพูดคำหยาบไม่ได้นะเดี๋ยวพระอาจารย์ตกใจนะ อีหลี ถ้าเกิดว่าเราไปไลฟ์สดอยู่อยู่ที่วัดเราพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ จริงๆ ถ้าไปอยู่วัดต้องแบบขอเจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญสร้าง ศาลาวัดบ้านกกอกด้วยกันนะครับท่านใดที่ไม่มีมารยาทนะครับกรุณานั่งพับเพียบ ฟังไลฟ์สดอาตมาภาพนะครับ เอ่ออย่าสลอเสลพิมพ์เข้ามากวนส้นตีนนะครับนะ ฟังกันอย่างพร้อมเพรียงกันทุกท่านนะครับวันนี้มีการ ขุดเทคานนะครับวันนี้ห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าบางคนที่พูดจะอดใจไม่ได้ อย่านะครับอย่าอย่ามากวนส้นตีนในช่องอาตมาภาพนะ เดี๋ยวกูด่านะครับ ขืนด่า พระอาจารย์ตกใจเอามันเฮ็ดอย่างสูบักคันมันบอกอย่าง